ท่านเห็นสามีของท่านไหม ท่านเห็นภาพของลูกน้องของท่านไหม เห็นแล้วท่านรู้สึกอย่างไร ถ้ามันเป็นเหตุการณ์ที่แอดมินเพจดังเนี่ย พาพรรคพวกไปไล่กระทืบนายตำรวจท่านนี้ จนกระอักเลือด เส้นเลือดในสมองแตก อันนี้ก็ว่าไปอย่าง ท่านเห็นไหมว่า ลูกน้องของท่าน สามีของท่านไปนั่งทำอะไร แล้วที่กลุ่มแอดมินเพจดังนี้ พากันไป ไปเพราะอะไร ถ้าไม่ใช่มาจาก เพราะจากการทำการงานของนายตำรวจท่านดังกล่าวนี้ เพื่อที่จะให้มีผลงานให้กับนาย เพื่อที่จะได้มีเงินไปให้ลูกกับเมียได้กินได้ใช้ ท่านเห็นสภาพตอนที่เขาล้มหรือไม่ คนอื่นที่ไม่ใช่ญาติ อย่างพวกเราเราเห็นภาพแล้วเนี่ย ยังรู้สึกได้ถึงความน่าทุเรศเวทนา นี่ยังดีด้วยซ้ำว่าไออาการวูบเนี่ย มันดันมาเกิดเอาอีตอนที่ไปท้าชาวบ้านเขามาเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าไปท้าคนที่ปอดแหกที่เขาไม่มา แล้วจังหวะที่มันจะวูบจริงๆเนี่ย วูบอยู่คนเดียว เป็นอยู่คนเดียว แล้วถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์มันร้ายกว่านี้ล่ะ เจ้านายหรือลูกเมียเนี่ยยังจะพูดอย่างนี้อยู่อีกหรือไม่ พวกท่านอำมหิตเลือดเย็นเกินไปหรือเปล่า ที่ไปโทษที่ปลายเหตุ เรื่องของสุขภาพ ความแก่ ความเจ็บ มันเกิดขึ้นจากแอดมินเพจดังเหรอคะ แอดมินเพจดังเป็นคนควบคุมสิ่งนี้เหรอคะ รายได้ที่มาจากการตั้งกล้องจับความไวมหาศาล แต่ไปดูสภาพการทำงาน ผู้ที่มีหน้าที่ต้องดูแล สวัสดิการ ควรจะเป็นใคร พวกท่านไม่รู้สึกบาปแก่ใจเหรอคะ ที่ไปโทษคนอื่น ผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ดูแลเขา แล้วยังจะไปโทษคนอื่นเขาอีก